ครับวันนี้เราอยู่กับนี่ช้างกับนี่ซุปเปอร์เอามนุษย์เขียวของเราตัวนี้ตัวเขียวของเราคนนี้ อ้าวนี่นี่นี่อ้าว พาช้างมานอนเล่นกันนะครับเอ้มีตัวอะไรบ้างมีควาย ควายกับธานอสนะครับตัวนี้ อ้าว สอง อ้าวมีช้างไทยครับตัวนี้เอ้ อ้าวดูครับนี่ครับนี่อะไรครับ Spider-Man นะครับตัวนี้ อ้าววัวครับวัว วัวกับอะไรครับ นี่กัปตันอเมริกัน อ้าวมีหมาครับหมอ เฮ้โอ้หมานี่วิ่งไวไหมครับ แน่แน่แน่ อ้าว หมาลับเบอร์ตัวนี้ มา โอ้นอนดิ้นกันใหญ่เลยครับนี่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 มา เราจะมาให้มันวิ่งเล่นกันหน่อยนะครับ เริ่มจาก เจ้าธานอสเลยนะครับเอาวิ่ง เอาท้อง เอาวิ่งต่อแถวกันไปนะครับ เอาวิ่งครับวิ่ง เอาวิ่งกันใหญ่เลย วิ่ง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 เอาวิ่งกันไปครับโอ้โห โอ้หมาวิ่งไวมากครับโอ้ โอ้ เอาธานอสกลับมาเลยครับ เอาวิ่งเข้าป่าไปเลยครับวิ่งเข้าป่าไปเลยเอาวิ่งชนกันนะครับเนี่ยเอาวิ่งตะลุมบอลแล้วเนี่ย อ้าว เอาวิ่งกลับวิ่งกลับป่าไปเลยครับเนี่ยเอาวิ่งกลับกันนะครับ วิ่งเข้าป่าไป โอ้ โอ้ โอ้เอาวิ่งไปร่มหน่อยเร็วเอาวิ่งเข้าร่มหน่อยเข้าร่มหน่อย อ๋อเนี่ย อ๋อ กลับมากลับมากลับมาเนี่ย เอ เอาช้างมาชนกันเลยครับช้างชนกันหน่อย เอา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 เนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย